ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ วันนี้ 11 มิถุนายน 2567 นะคะ ก่อนจะไปอัปเดตความน่ารักของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอ มาอัปเดตคนที่อยู่เบื้องหลัง ลูกชายคนเล็กกันก่อนดีกว่านะคะ ทีมงานแอดมินสาวสวยค่ะ จากบ้านรักลีโอนะคะ ก็โพสต์จาก Facebook แม่เพนแม่น้องลีโอนะคะ แอดมินบ้านรักลีโอยังอยู่ครบนะคะ รักและคิดถึงทุกคนว่าด้วยแอดอยู่ต่างจังหวัดด้วยทำงานประจำด้วย เลยไม่มีเวลาเจอกัน แต่หัวใจดวงเดียวกันคือ รักลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหัวนาฬิกาค่ะ มาครบทุกหัวเลยนะคะ และคอย support ลูกแตกต่างกันไป และแอดที่อยู่ใกล้และมีเวลา ก็คอย support ได้เต็มที่ในทุกๆงาน ก็หนีไม่พ้น แอดคนนี้วงเล็บป้ากบ แม่นันนะคะก็เป็นสองคนนี้นะคะที่ไปไหนมาไหนในทุกๆงานกับแม่เพนนะคะ ก็คือป้ากบกับแม่นันนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้เนาะ อยากขอบคุณที่เคียงข้างกันตลอดมา ขอบคุณแอดทุกคนด้วยนะคะแฮชแท็ก แรง support ที่ใหญ่หลวงคือแม่แม่ FC บ้านรักลีโอที่สนับสนุน ลูกในทุกๆเรื่อง ทุกๆงาน พร้อมอิโมจิหัวใจสีแดงยาวเหยียดเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเจ้านะคะ ก็เป็นโพสต์จาก Facebook แม่เพนนะคะ กาแฟสักแก้วในมือ 5 แก้วนะ กาแฟสักแก้วแต่ว่าอยู่ในมือนะคะ 5 แก้วเนาะนี่นะคะนี่ก็ถ่ายรูปกับลูกชายนะคะ ก็เป็นความน่ารักนะคะ ของแม่เพนก็ต่อกันอีกโพสต์หนึ่งนะคะ เมื่อ 19 ชั่วโมงเนาะแม่เพนก็ได้พาลูกชายนะคะ ไปกินหมูหันค่ะ ให้รางวัลเด็กขยัน 18 ปีเพิ่งพามาทานครั้งแรกค่ะ ก็นะคะนี่เนาะก็จะเป็น
ของอร่อย กินกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ
นี่ ก็เป็นความน่ารักของแม่เพนนะคะ หัวอกคนเป็นแม่นะคะ เห็นอะไรอร่อยอร่อยก็อยากให้ลูกได้กิน และอีกหนึ่งโพสต์นะคะแม่เพนก็จะโพสต์รูปลูกชายเนาะที่แบบนั่งทานอาหารอยู่บนรถนะคะ มุมหนึ่งของนางฝากท้องกับเซเว่นค่ะ เมื่อ 16 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นโพสต์นะคะจาก Facebook ของแม่เพนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วยโพสต์จาก Facebook ของน้องลีโอค่ะ พร้อมกับ รูปภาพน่ารักน่ารักนะคะ ที่ป้าเล็กเอามาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับ พอให้ได้หายคิดถึงลูกชายคนเล็กกันนะคะ ตัวเล็กอุ้มง่าย อุ้มได้เอาไปเลยนะคะ นี่เนาะนี่นะคะ พร้อมกับโพสต์ภาพน่ารักน่ารักของตัวเองไว้อยู่ใน Facebook นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าเล็กก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลโพสต์แล้วก็ภาพสวยๆนะคะ จาก Facebook แม่เพนแม่น้องลีโอ แล้วก็ Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ